สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคนเนาะ มาหอดเทือนเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งลูกสาวกับลูกชายได้ยังไงมามาเบิ่งดู เขาก็ได้ยังไงมา โธ่ ไปเบิดพี่น้องเอ้ย เอาวัน
ไม่ก็อย่าเหยียบปึ๊บ อย่าเหยียบปึ๊บ
ได้หมอมาหน่วยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ว้าย
599
บ่แม่หนักเองนะขนมนะ
จักมันใส่นะได้ดอก ลืมถามเขาซับ
วันใด
แพงก่อน
นิ่มแล้ว แพง แพงมือเพิ่นแพง มือเพิ่นแพง <laughs> แพงเป็นตาย่านแท้
แพงอยากได้ขนมนี่นะ
เออแพงอยากได้ขนม เพิ่นอยากได้ขนมน้ำเอื้อย เบิ่งหาอีหยังอะนะช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต ได้ไอ้ปึ้มภาษาอังกฤษจักเล่มกันละวัน
เล่มเดียวอังกฤษนะ
อังกฤษเล่มหนึ่งอีหยังซะนะ
พันคำ
เล่มละ199พี่น้องเอ้ย
ร้อย
200ไปเลยเนาะขาดอยู่บาทหนึ่ง อันนี้ก็ร้อยตัวใดตัวหนึ่งนะ195 บาท พี่ตัวนี้พี่
ตัวหนังใส่วะ
อันน่ะอีหยังอันน่ะ
เด้
ภาษาหยัง
พาจี
ภาษาจีนพี่น้องเอ้ย ครบเบิดแล้วบัดนี้น้องลาดาวัน ภาษาอังกฤษก็มีภาษาจีนก็มี
ตัวนี้ 195 บาท
เพิ่นว่าสิมาเฮียน อ่านเฮียนเว้าล่ะพี่น้องเอ้ย เพื่อว่าจะได้ไปชิงทุนไปประเทศจีนว่าซั่น <laughs> ความฝัน
อืม
ความฝันลูกสาว
ขอให้ฝันเป็นจริง
แม่น
ขอให้สมหวังสมฝันเป็นจริง
ตัวนี้
ได้ไป
ฝันแล้วก็ทำให้ได้
30 บาท ห่านเอาไปเหยียบ
ใช้บังคับลุงได้ยังบังคับลุง ได้ใช้ได้ยังเนี่ยลาดวันเจ้า
ฮานะ
แมน เอามาให้ป้ามึงดูได้ยังไง
เบิ้ง เบิ้งอย่าเต็ง ฮัลโหลลูกอย่าเต็งเบิ้งเอามาเหยียบนะ ลูก ปึ๊บ
ได้ปึ้มจักเล่ม สี่
ปึ๊บเฮียนเอา
สี่ อย่านั่งกว่าเฮ้ย ไอ้อีหยังเกาะเป็นสมุดนะเกาะนั่นบอกมึงนะมันเป็นปึ้มเขียนหนังสือแล้วบ้าเนี่ย ปึ้มอีหยัง
ปึ๊บ
เท่าไรอันนั้นนะ เบิ่งราคาด้านหลังมาดู
มันบ่มีราคา
บ่มีบ่ บ่มีก็แพงเติบเลยอันนั้นนะของมันในบิ๊กซี
อันนี้นะ
นมสองขวดนมเปรี้ยว
เรีย
เพราะว่าน้องให้น้องกินน้ำเพิ่นว่ามันสิ อึง่ายนะพี่น้องเอ้ยลูกชายอึยาก ได้อุปกรณ์การเรียนของเพิ่นนั่นแหละกับขนมบ่
ขนม
ครีมทาผิว ความเฮา เออขนมนี่ซ้ำสิกินเนาะ ซ้ำสิกินก็บ่เกินมื้อหนึ่งดอก <laughs> แม่นบ่ล่ะตะวัน
อ้าว
โอเคพี่น้อง
สิแก้ดอกไผ่อีกผุน อายาเฮ็ดบ่เฮ็ด
ดอกไฟมันจะไปใส่ห้องน้ำได้นะ
บ่
บอกว่ามันสิแตกลูก พิซซ่า
พิซซ่าเบิ่งหน้ามันเนาะ
เบิ่งพิซซ่า พิซซ่ากล่องหนึ่ง
ตอนนั้นเราคนถงหาอยู่ให้
ไผคน เออ เอาไว้
อา
ปูอัด พิซซ่ากล่องหนึ่งเลยก็ โดนัทสองกล่อง
ฮะอย่าเฮ็ดบ่เฮ็ด
เก้าชิ้นเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเราจะได้ไปเห็ดกินเนาะ เห็ดหมูกระทะรวมๆกันเลยมัน หยากันเลยกับน้อง หมอน้องซ้ายเนี่ยได้เกิดคู่หนึ่งเพิ่นหอมเพิ่นแพงเพิ่นแพง
แพงอยากได้
แพงอยากได้
อืม
เอื้อยบ่ให้แล้วกระโดดหอมแก้ม
ให้มันรอดให้มันเล่นมันสิเล่นหยัง
มันสิแก
เอาให้มันเบิ่งให้มันเบิ่งให้มันเบิ่งอย่าให้มันโยน
เอาลูกเอาเอาอะไรนะ
โอ้ย โอ้ย
โทรศัพท์ก็ความจำเต็มพี่น้องเอ้ย ถ่ายอยู่ดีๆก็ดับไปเลย ตาย ถ่ายน้ำลบถิ่มน้ำ พันสั้นก็บ่ได้อีก ผิดเพิ่นอีก มาเด้อพี่น้องเด้อ บางอย่างมันใช้มันตัดออกเลยบ่ให้น้องผ้า จะพี่แรงเนี่ยหมอตุกมัน
อืม ว่าปิดแต่บ่
หมูนะมาขึ้นมาย่างนะก็
ฉลองปีใหม่ ฉลองปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เอาในตักได้บ่วะ บ่เลย เอาในตักได้บ่
เออ
ตักได้อยู่บ่
อืม เป็นหยัง
จะให้ดู
เอามาชิม มันดูให้มันดูก่อน
ขอยาก เอาอันนี้ตักอ่ะ ตัก เก็บใส่รถแล้ว
เทลงมาแล้วแม่น้ำมันน่ะ
กุ้งเนี่ยมันสุกไปเลย
อืม
ใหม่แล้วบ่ ยังบ่ได้กินแต่คำเลยค่ะ เอาหมูเนี่ยมากินไปได้ แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
บถนัดก็ไม่ตะเกียบนี่เด้ แบบบ้านนอก ที่ไม่ตะเกียบแล้วมันบ่ถนัด มือโลด บ่วงโลดไหม คันใช้บ่วงมันไวโลด แม่นบ่ลน
แต่มือแห้งไวแล้ว
มีไฟใหม่ก็ได้ปะ แม่ก็รู้ว่าพากันเอาลงให้มันเต็ม
กุ้งไว้ปอกให้ลูกชายกินอยู่บ่ มันสิกินอยู่บ่
กินแล้วก่อนเอาให้มันกิน ส่วนกินให้แล้ว ที่แรกว่าสิไปกินอยู่ห้าง
กินอยู่ห้างปานนี้ยังบ่ได้มา
แม่นคิดไปคิดมาก็เลยว่าโอ๊ะ
เจ้า
กินอยู่บ้านดีกว่าประหยัดไปอีก แล้วก็ลูกชายก็ไปกินอยู่ห้างเขาก็สิบ่ได้กินอีก เพราะมันสิกวน แม่นบ่
ยังไม่ได้ปิดไวไฟบ่เนี่ย
เดี๋ยวปิดมันปิดได้ เอามาถ้วยตัวนั้นเอาขยะมาใส่หม้อนะ เดี๋ยวขีบกุ้งเอา เตาย่างกับตัวนี้ย่างบ่ได้คักกว่ากันเลย ตัวได้คักกว่า
ตัวนี้แหละว่ามันจะบอกควัน ตัวนี้แหละขาดปวด มันบอกควัน
กินตัวนี้พลาดแล้ว
ปีใหม่กะ ดีใจนำ FC และผู้และคนที่ได้รับโบนัสในพี่น้องเนาะ
ส่วนมากก็จะได้รับเบิดนั่นแหละ คนที่ทำงาน
ที่ได้รับโบนัสเป็นพิเศษช่วงปีใหม่
ดีใจ
ดีใจนำเด้อ
ก็คือแบบก็คือเฮาเนี่ยทำงานเฮาก็ ดีใจและปีใหม่ว่าสิได้อันโบนัส แต่เฮาบ่เคยได้หลายนะคือหมู่ดอก สูงสุด500อยู่โรงงานได้ 300
ได้เงินโบนัสได้เงินมากินปีใหม่ ได้ของขวัญปีใหม่ ได้กลับมาหาพ่อหาแม่หาลูกหาเต้าหาญาติพี่น้อง
มันโฟมเลยนะ
ดีใจนำพี่น้อง
เอามาดู
ขอให้มีความสุขสำหรับคนที่ว่ากำลังเดินทางแล้วก็ขับรถขับเรือเนี่ยครับ
กินเบิดตีนี่นะ
ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยนะครับ
พอแล้ว
สุขสันต์วันปีใหม่ครับผมปีใหม่สากลนะครับ ไม่ใช่ปีใหม่ลาวปีใหม่ไทยนะครับผม
ปีใหม่ลาวกับพุ่นแหล้วสงกรานต์
ขอให้เฮงๆรวยๆครับผม ปีใหม่ก็
เปิดการ์ตูนให้มันการ์ตูนมันดับ
ให้มีแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต
มาแล้ว
มาได้ลูก มาไหม
ยังที่มานั่งน้ำพอสิ
การ์ตูนระเบิด
นี่ลูกชาย ปีใหม่ก็ใช้ตังค์กันให้มีความสุข
ปิดหม้ออันต้มนะแล้วมันปิดหม้อต้มนะ
แอะ กากุ้งให้ลูก หนวดกุ้ง ใส่
ใครกับบอกกินบ่นี่นะ
กินอะไรขอยังสิตังอ่ะ ตั้งน้ำมาให้ลูกนะ
ตักน้ำไม่อีก
แกกุ้งให้ลูก เวลาแกกุ้งให้น้องลองหมดดูเขาจะโต เบิ่งพอจะว่าถ้วยนะครับเบิ่ง พอว่าถ้วยไหมครับ
มันบ่ไทยสวย
เจ้าเห็ดในใดของเจ้าแบบนี้ หาดิโอ้ย เอ้ยอย่าเห็ดลูกอย่าเห็ดพอสิกินนี่โอ้ยบอกทำนั่งดีๆลูกนั่งดีๆ พอจะกินนี่ลูก ทำลูกนั่งดีๆลูก เอ้ยตุ่นๆๆเด็กๆหลักแกกุ้งให้ เอากุ้งมาดาดปากมันดูฮะ มันคือว่าดื้อแท้อันนี้เดี๋ยวเพิ่ง กินกิน
นี่ก็หมอด่ามันเยอะ รู้ป่ะ
กิน
ปลาหมึกบ่ได้เอาลงเลยนี่เนาะไปกับบ่นะ โอ้ย เปิดมา
เหลือ สองคนบ้าน
อิ่ม
อืม
อิ่มเลยพี่น้อง เนาะลูกสาวก็จะมากินบ่เบิด คันแม่นไปกินอยู่ห้านเขาก็โอ้บ่คุ้มดอกไปกินอยู่ห้านเขานะ
บ่ได้กินซ้ำอีกซ้ำ
บ่ได้กินซำนี้ แต่ก็มันห้านนั้นใกล้ๆแล้วมันบ่แซ่บว่าตรงๆเลยเนาะ ถ้าบ่ฮู้ห้านอยู่ไสแซ่บ คันห้านนั้นใกล้ๆเขาเห็นแซ่บกว่า มันย่องเจ้าของดอก
กุ้งเขานี่มันยังสดอยู่บ่นี่
มันถึง สด เพราะว่าของในใกล้ๆนี่มันบ่สด ถ้าอยู่ในเมืองน่ะสดอยู่ หากบ่ฮู้มันหาดอยู่ไสดอก เพราะเราบ่เคยไปกิน หมูกระทะ
เขาขายบ่ดีเด้มันก็เลยแบบ เฮ็ดให้ของเก่ามันตกค้างหลายหั้นนะ
มันก็เลยเป็นแบบว่าบ่แซ่บเนาะมันเป็นของเก่า
มันก็เลยเฮ็ดให้ของมันจืด
ของเก่า
ของเก่าแล้วมันจืดมันชืดพี่น้องเอ้ย
มาพระจ๋า งามจ้ะ
คล้ายๆกับของหมดอายุนั่นแหละ นะ มันก็จะบ่แซ่บ
แม่น เฮาก็มาฉลองปีใหม่อยู่เฮือนเนาะ กับครอบครัว ก็
ฉลองปีเก่า
อ้าว
ต้อนรับปีใหม่
แม่นได้บ่
เอ้ายังอยู่ปีเก่า
<laughs> เห็นได้มึกปีม
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณเนาะ เอื้อยกับแม่ใหญ่น้องรัตวันนั่นแหละ
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ผู้อยู่เบื้องหลังเนาะ ที่ เพิ่นคอย support นั่นแหละถ้าบ่มีเพิ่นก็ นี่แหละ สิบ่ได้กินดอกมื้อนี้
ขอบคุณขอบคุณเพิ่นเนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงปีใหม่ ปีใหม่บ้านสุเพิ่นเด้นี่
แม่ปีใหม่บ้านเพิ่น
เนาะปีใหม่เมืองนอกเลยพี่น้องเอ้ยช่วงนี้เทศกาลปีใหม่
กับปีใหม่บ้านเฮาก็คือสงกรานต์แหละ
ให้อยู่ดีมีแรงเด้อเนาะทางนั้น
เนาะ
เอื้อยกับ
เอื้อยกับแม่ใหญ่
แม่ใหญ่เนาะให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง อย่าเจ็บอย่าจนร่ำๆรวยๆนั่นแหละเนาะ
ปีใหม่
กินหยังทำหยังก็ขอให้ สมหวังสมปรารถนาเนาะสิ่งสำคัญก็คือให้
ทุกอย่าง ร่างกายแข็งแรง
ร่างกายแข็งแรงสุขภาพเข้มแข็งโรคภัยอย่าได้มาเบียดมาเบียนเนาะ ขอให้เบิ่งให้ชมแล้วก็ติดตามลูกหลานแบบนี้ตลอดไปเนาะ คอย support เล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะแบบว่า
ลูกสาว
ลูกสาวอะไรเนาะน้องรัตวันก็ support ครอบครัวนำมาเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ได้ใส่ได้กินนำกันเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณ
แต่ละปีก็มีแต่เพิ่นแหละเนาะที่ว่าซื้อชุดนักเรียนให้
แม่น
เพิ่นก็ซอยมาตลอดพี่น้องเอ้ย
สอนมาตลอด
ลา
กินอยู่บ่เบิด เนาะ
ยังเหลืออันกุ้งกับปลาหมึก
ที่จริงอ่ะบ่ได้ลวงได้หลายหากินบ่เบิด
เขาซื้อบ่ได้ฮอดครึ่งโลทำได้นี่นะ
ขอให้มีความสุขเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ปีนี้เวีย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
แม่นบ่
Happy New Year 2024
ข่อยเว้าบ่อยากเป็น
2024เนาะ ร่ำรวยร่ำรวยพี่น้องเอ้ย
2024 กับบ้านเฮาแล้วก็ถือ 24 24อันเดียวกันนั่นแหละ
เนาะ โอเคพี่น้อง สบายดีสบายีดี
สบายด
Happy Birthday
อ๋อ Happy birthday
Happy New Year Happy New Year Happy New Year.
ไป